ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ครับ
พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองกรอบเซ็ตกับ TFEX นิดนึงนะคะ แกว่งออกข้างขึ้นขึ้นลงลงยังไม่ไปไหนไม่เลือกทางเลยนะคะ ก็หนึ่งห้าหกหนึ่งจุดเจ็ดแปดสำหรับเซ็ตเช้านี้นะคะ กรอบพี่รองมองยังไงบ้าง เมื่อคุยกันในช่วงก่อนหน้านี้พี่รองยังคงมีมุมมองการขยับขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ภาพเนี่ยเป็น sideway นะครับใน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 ขาขึ้นนะครับ โดยมีแนวรับจะอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับ แล้วก็แนวต้านช่วงสั้นจะอยู่ที่เก้าหกศูนย์ถึงเก้าหกห้าถ้าผ่านเก้าหกห้าได้เนี่ยก็จะขึ้นต่อนะครับไปที่เก้าแปดศูนย์นะครับดังนั้นเนี่ยการถอยกลับลงมานะครับที่บริเวณเก้าห้าศูนย์เนี่ยระยะสั้นมีดีดกลับเนี่ยเราคิดว่าน่าจะติดนะครับเก้าหกศูนย์ก่อนแล้วก็ยังมีภาพของการถอยลงนะครับถอยลงกลับมาทดสอบนะครับแนวรับที่เก้าห้าศูนย์แล้วก็เก้าสี่ศูนย์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะขึ้นไปนะครับสำหรับตัวของ TFEX ครับผม
ค่ะ เก้าห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ สามารถลองได้ใช่ไหมคะ
เป็นจังหวะของการย่อลองใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของการดีดกลับช่วงสั้นนะครับแต่ว่าถ้ารอบนี้นะครับในฝั่งของตัวเอ่อ TFEX เนี่ยนะครับหลุดแนวรับนะครับที่เป็นเทรนแนวโน้มนะครับที่ระดับ
ค่ะ อ่า ตอนนี้ เก้าห้าสาม เรายังใช้ซีรีส์ H อยู่นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับยังยังใช้ เอส ได้อยู่นะครับรับสำคัญนะครับของเทรนขาขึ้นในรอบนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่เก้าสองเก้าสามศูนย์นะครับถ้าหลุดเนี่ยนะครับภาพของการลองเนี่ยจะต้องปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่ง short ทันทีครับผม
ค่ะ จุด จุด stop เอ่อ จุด จุดทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่คะ ถ้าเกิดว่าเราย่อลอง
ย่อลองนะครับก็เอ่อเก้า เก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับเป็นแนวรับก็ให้ดูแนวต้านที่เก้าหกศูนย์ถึงเก้าหกห้านะครับเป็นจังหวะของการ take profit ในช่วงสั้นครับผม
ค่ะ นะคะ มุมมองสรุปสุดท้ายในช่วง สิ้นเดือนนี้เนี่ยนะคะ ตลาดเราน่าจะแกว่งอยู่ตามกรอบนี้ยังไปได้ไม่ไกลใช่ไหมคะ
ก็ลักษณะเนี่ยมันเป็นภาพของการปรับฐานนะครับเพราะว่าปัจจัยในต่างประเทศเองตลาดหุ้นข้างนอกเนี่ยนะครับยังกดดันในเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงสั้นครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ เก้าสี่ศูนย์ เป็นแนวรับค่ะ เก้าสามศูนย์ จุด stop loss นะคะ ผ่าน เก้าห้าศูนย์ ขึ้นไปได้ จุดทำกำไรจะอยู่ที่บริเวณ เก้าหกศูนย์ มุมมองยังคงเชิงบวก แต่เป็นการเล่นตามกรอบนะคะ เพราะว่ากรอบของเซ็ตยังคงมีปัจจัยกดดันอยู่ เพราะฉะนั้น TFEX ยังคงเป็นกลยุทธ์การย่อลองค่ะนะคะ และถ้าเกิดว่าใครต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการที่จะใช้ตัว เซ็ต ห้าสิบ อย่างเดียวนะคะ ของตลาด TFEX สามารถใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยได้จะมีของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie นะคะ มองขึ้นย่อลอง เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์สี่ เอ ค่า Gearing สิบเจ็ดจุดหนึ่ง Sensitivity ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะคะ ใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู หรือว่าใครที่เทรดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ หรืออาจจะยังไม่เคยเทรดเนี่ย สามารถที่จะติดตามเคล็ดลับการเทรด หรือว่าบทวิเคราะห์หุ้นรายตัวภาพกราฟเซ็ตนะคะ ห้าสิบ และตลาดต่างประเทศมีทั้งฮั่งเส็งฮ่องกง แล้วก็ทางฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index จากทางด้านของ Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ได้ทาง ไลน์ นะคะ ก็ส่งบทวิเคราะห์ให้ท่านทุกวันเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือ Search at ThaiDW นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามเคล็ดลับการเทรด ดี ดับเบิลยู ได้เพิ่มเติมคือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม